สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะบทที่2หรือ Unit 2ในบทที่ 2B จะมีการเน้นในเรื่องของคำศัพท์นะคะคำศัพท์ vocabulary practice นะคะในหนังสือเรียนจะเริ่มที่หน้า1 6บถึง17นะคะสาระ,ะการเรียนรู้ก็คือเขาจะเน้นในเรื่องของคำศัพท์เกี่ยวกับช่วงวัยนะคะการบรรยายลักษณะบุคคลและก็ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ทักษะที่เขาเน้นในในเรื่องนี้นะคะจะเป็นทักษะการฟังเพื่อหาข้อมูลจำเพาะฟังเพื่อหาอรายละเอียดนะคะแล้วก็บรรยายลักษณะของบุคคลสหรับไฟล์เสียงคุณครูได้ส่งไปให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะไฟล์เสียงคราวนี้ถ้านักเรียนเปิดไฟล์เสียงควบคู่ไปด้วยนักเรียนก็จะทราบทันทีเลยนะคะว่า ในเนื้อหาหน้าที่16นั้นมีไฟล์เสียงอยู่ทั้งหมด2ไฟล์ด้วยกันก็คือข้อที่2 b boy กับข้อที่3 a นะคะแต่ว่าก่อนจะไปถึงข้อเหล่านั้นเรามาเริ่มที่ข้อ1กันก่อนเลยนะคะข้อที่1นะคะเขาบอกว่า describing people นะคะมีคำสั่งให้นะักเรียนทำง่ายๆเขาบอกว่าให้ดูที่ภาพ look at the pictures who has got wrinkles freckles spiky hair dimples a central parting a crooked ok teeth a beard, ิร์ดเอ่อบุชิบอายบร s ยส s กรรัสน์สตรีทเฮาดเอวายฟอร์เฮด z ริซี่เฮ i ไซด์บรอนเอ่อมอสตัชหรือ t อ่อคนะคะอ่อ uh, ดูภาพในภาพมีใครบ้างนะคะเปิดหนังสือเรียนประกอบไปด้วยนะคะในหนังสือเรียนจะมีภาพมีปีเตอร์ค่ะเป็นเด็กนะคะปีเตอร์นะคะมิสเตอร์แฮร์ริสมิสเตอร์บิลโทนี่แล้วก็จีนนะคะ อ่ละค่ะจากภาพนะคะลักษณะของบุคคลแล้วก็มีคําศัพท์ที่คุณครูให้ไปแล้วนะคะเราดูซิว่าถ้าเราลองจับคู่จับคู่ภาพกับคําศัพท์เนี่ยเราจะได้ให้ใครบ้างะะลักษณะของปีเตอร์นะคะเป็นเด็กนะคะหน้าตาสดใสลักษณะทรงผมของเขาเป็นลักษณะแบบใดนะคะ,ะมีผมสีอะไรแล้วก็มีลักษณะผมเป็นเช่นไรนะคะคุณแฮร์ริสหรือมิสเตอร์แฮร์ริสนะคะมีลักษณะเช่นเช่นไรนะคะหน้าตาทรงผม คุณบิลนะฮะนบนหน้าเขามีอะไรนะคะทรงผมเป็นสีอะไรนะคะคุณโทนี่นะคะ,ค one, ะ,คะผมเป็นลักษณะแบบใดและคุณจีนนะคะผมเป็นลักษณะอย่างไรนะคะคำศัพท์นะฮะเรกเรียนได้ไปแล้วนะคะลองเปิดคำศัพท์ดูนะคะ wrinkles freckles spiky hair dimples a s n m m e t r t i n g crooked teeth a beard bushy eyebrows glasses straight hair a wide forehead frizzy hair sideburns a mustache or a point chin นะคะ อาล้ค่ะเพื่อการไม่เสียเวลาไปดูเฉลยกันเลยอ่าคุณจีน has dimples uh, a center parting straight hair a wide forehead a point chin คุณโทนี่ has uh, a spiky hair glasses a wide forehead คุณบิว has wrinkles a beard bushy eyebrows frizzy hair a m o u s t a c h e a wide forehead มิสเตอร์แฮร์รส has wrinkles A white for head slight burns Peter has wrinkles c r o o d t e h t h a white for head like and straight hair นะคะเอาละอ้ส huh. right. oh, ับเยอะมากเลยนะเป็นสับคุณนะสับทั้งนั้นเลยคราวนี้เราไปดูความหมายของคำสับกัน wrinkle a line or small f l d in your skin especially on your face That forms as you get older นะครับทายแปลว่าริ้วรอยหรือรอยย่นนันเองค่ะ freckle เป็นคำนาม as more pale brown spot on a person's skin especially on their face caused by the sun หรือกระนั่นเองค่ะ spiky หรือสไพคีนะเป็นคำพูนศัพท์อันในในี้เขาเน้นผมนะ of hair sticking straight u p from the, the head ก็คือผมชี้ผม,ผมตั้งนั่นเองค่ะ dimples เป็นคำนามนะคะ It's more hollow places in the skin especially in the cheek or shin เป็นลักยิ้มค่ะ parting เมื่อกี้เค้า central parting มาใช่มั้ยเป็น on a person head where the hair is divided with the comb line central parting ผมแสกกลางนั่นเองค่ะ knot เค้าใช้เมื่อกี้เค้าใช้กับ not in a straight line bend, or twist นะฮะขด Bushy of hair o r fur อันนี้เขาใช้กับผมนะฮะ bushy ใช้กับผมใช้กับขนขนตาเมื่อกี้ growing t h i c k y นะะหนาๆอ่านทะีนี้ frizzy เป็นคำคุณศัพท์ of hair really curly and not smooth or shiny แปลว่าผมหยิก sideburn นะคะ uh, หรือ sideboard เป็นผมนะคะเาใช้เนี่กับผมนะ That grows down the sides of a man's face in front of his ears จอนผมนั่นเองค่ะเอาละค่ะทีนี้เราได้รู้ไปแล้วนะคะว่าใครนะมีลักษณะเช่นไรเป็นบ้างคราวนี้เราไปดูที่ข้อถัดไปนะคะจากตารางข้อหนึ่งบีบอยกันต่อเลย ในข้อหนึ่ง B boy เขาบอกว่าให้จับคู่ complete the table with as many adjectives phrases or phrases as possible then use the words to describe yourself เขาให้ใช้คำศัพท์อธิบายตัวเองนะคะอาล่ะค่ะทีนีเ้เขาให้เราใช้คำศัพท์อธิบายตัวเองจากคำศัพท์ในตลาดนี่แหละนะคะ มีหลายคำเลยนะคะนักเรียนสาม,มารถเปิดหาความความหมายของคำศัพท์ได้นะค,ะคุณครูจะแม่ที่บายทุกตัวนะคะเพราะว่าเหมือนศัพท์จะเยอะเหมือนกันในในหนังสือเล่มน,นี้นะครับแต่ว่าเป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจนะะอันแรกเลยนะตารางเขาให้มา age in his teens นะะั่นคืออายุของเราค่ะ height นะฮะ uh, i e คือความสูงนะคะละักษณะ,ะในที่2ว่า broad shoulder ก็คือไหล่กว้าง broad Should ers, uh, shoulders uh, shoulder แปลว่าไหล่กว้างนะฮะ hair w a v y ผมหยิกเป็นคลื่นนะฮะ face oval วงรีนะคะ่ะหน้า cheeks แก้มนะคะ่ะ rosy แก้มเป็นสีชมพูนะคะ่ Eye ows, arch, ะ eyebrows arched คะ่ะขนตาค่ะคนตา,น,ตานะฮะคิ้วตาของเรา eyes green eyelash นี่ thick นะฮะ eyebrow แปลว่าขนคิ้วนะคะ eyelash แปลว่าขนตา nose จมูก erm snub ะฮะ mouth, i y e chin, point นะคะคางแหลมนั่นเองถ้าเราจะบรรยายตัวเองเราจะ,ะใช้ได้บ้างไปดูกันดูตัวอย่างค่ะนะคะเ,เขาจะให้ทำบรรยายมานะคะถ้าเราจะใช้คำศัพท์พูดคุยหรือบรรยายก่อนอะนะเนาะตัวอย่างเช่นอายุ age สำนวนหรือคำศัพท์ที่ใช้เช่น in his early mid late twenties คืออายุค่ะเช่น early 2 0 s คือเพิ่องอายุ20ต้นๆนะฮะ mid 2 0 s อายุ20ปสกลางแล้วก็ late 2 0 s อายุ uh, 20่สิบปลาย nah. ถ้าเราก็จะบอกว่า10 ten ซะ early tens อะไรเงี้ย tens ที่ท,ที่ถ้าอายุ uh, ต่ำกว่า20่เราจะบอกเป็น18 19 20ไปเลย newborn newborn แปลว่าเกิดใหม่เพิ่งเกิดใหม่นะฮะ middle age อายุวัยกลางคนแล้วก็ elderly แปลว่าเป็นผู้สูงผู้สูงวัยนั่นเองนะคะ height กระวนะคะความสูงลักษณะนะคะ tall สูง slim นะคะหุ่นดีนะคะ muscular แปลว่ามีกล้ามนะะ hair, straight, hair, เนื้อใช่ป่ะ hair straight แปลว่าเส้นผม straight ตรงหยีด crop long going ball แล้วก็ curly นะมะีผม ผมหยิกผมตรงผมยาวอย่างนี้น,นะคะหรือผมไม่เป็นผมนะเฟสหน้าหน้า round square long angular ไปเปิดคำศัพท์เอานะคะ cheeks round sharpie high cheeks bones eyebrows thick thin bushy eyes b r o w n blue g r a y big almond shape ไอร์ช์ long, short, nose, point, hook, button, straight, c l u o k mouth, small, full lips, c l u t c h t h chin, double square jaw นะฮะ jaw ที่แปลว่าอะไรคางของเรานะกรามยืเอนะไะค่ะถ้าเราจะเขียนบรรยายตัวเองเราจะบรรยายได้ยังไงนะเนื่อยเวรไวรุ่นอยู่ <laughs> I am in my early teens, I am tall and slim, and I have got blonde curly hair, I've got a round face and rosy cheeks, I've got thin eyebrows and almond-shaped blue eyes with sharp eyelashes, my nose is point, and my mouth is small I've also got a p o i s o n นะคะเขาอธิบายไว้อย่างนี้เลยนะะตัวอย่างเขาบอกโอ้ฉันเพิ่งอายุ20ตอนตน้นแต่ถ้านักเรียนอยู่ม6ก,ก็เป็น20ตอนปลายหรือ late teens เช่น I am in my late teens เนี่ยค่ะนะฮะวัยรุ่นตอนปลายอย่างนะะี้ค่ะฉันสูงฉันหุ่นดีนะฮะฉันมีผมสีบรอนนะฮะผมหยิกนะฮะค r รี Curry เป็นคลื่นผมเป็นคลื่นเนาะ ฉันมีร uh, ูปหน้าที่เป็นแบบแล u n d คือวงกลมแล้วก็มีแก้มสีชมพูค่ะ rosy cheeks นะเขาบอกว่าเขามีคิ้วที่บางนะฮะ got thin eyebrows and almond shaped blue eyes ก็คือรูปตาของเขาเป็นเหมือนรูปอนะั With short eye rash, ลมอนด์นะฮะ w i t h s h o r t eyelash แล้วก็มีขนตาสั้น my nose is point จมูกชี้ค่ะ and my mouth is small ปากจะเล็ก have also got a point chin แล้วก็มีคางแหลมคางยื่นมันเองนะคะ แล้วค่ะนี่แหละวิธีการเขียนบรรยายตัวเองง่ายๆถ้านักเรียนเจอลักษณะแบบนี้จะสังเกตได้ว่าเขาจะใช้คำคุณศัพท์เยอะมากๆจริงๆหนังสือเล่มน,นี้ให้คำคุณศัพท์มาเยอะมากเลยนะคะาล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยคราวนี้ในหนังสือเรียนหน้าที่16ข้อ 2B นะคะอ่ะ2 a นะ,ะในรูป 2A นะคะเขาบอกว่า look at the pictures then use the words from exercise one to describe each one ะะแต่เราจะข้ามกิจกรรมนี้ไปนะเขาให้เราอธิบายลักษณะบุคคลเหล่านี้จากคำศัพท์ที่คุณครูที่ให้ไปแล้วเมื่อกี้นะคะเนื่องจากว่าเราไมา่ได้เรียนในห้องเรียนเนาะแล้วก็อาจจะเสียโอกาสในเรื่องของการฝึกฝนทักษะตรงนี้ไปแต่ว่าคุณครูได้ส่งไฟล์เสียงไปให้นักเรียนแล้วนะคะแยกเป็น material ไปเลยสาหรับหน้า 2b นะคะ ให้เป็นไฟล์ฟังไฟล์ฟังมาแล้วนะคะแทร็กที่12นะคะจะเป็นข้อบี o อยนะคะในแทร็กที่12นั้นนะะบุคคลเหล่านี้เขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะมีนะคะวิเชลไฟเซอร์นะคะ, izer, ะ,คะมีร็อดสตตรดส์เฮเลิสันฟอร์ดจอห์นแมคโควิชแล้วก็สตะะิงพวกนี้เป็นดาราเป็นนักร้องนะคะ คนแรกเนี่ยเป็น actress เป็นนักแสดงนะคะคนที่สอง่ะเป็นนักร้องนะอ่าหัวที่ใบแล้วครูก็แปลแล้วครูก็เฉลยไปให้ด้วยนะคนที่สาม Harrison Ford เป็น a c t o r s คนที่สี่ John m a c k o v i c h เป็น a c t o r s แล้วก็คนที่คนสุดท้าย Sting นะคะเป็น singer นะ singer คราวนี้นักเรียนในไฟล์สองเขาให้นักเรียนฟัง listen and match the jobs to the famous people above นะคะ above คุณครูอธิบายแล้วแปลไปแล้วล่ะมแยะเนาะแต่ว่านักเรียนได้ให้ไปฝึกไฟเสียงด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ลองเขียนคําตอบลงไปนะะ,อะเอ๊แล้วแต่ละท่านเขาทําอะไรกันบ้างนะคะประสบการณ์ของเขาคุณมิเชลไฟเฟอร์นสเนี่ยเขาเป็นนักแสดงเขามีสการแสดงหลายเรื่องมากนะคะแต่เขาอายุมากแล้วล่ะส่วนคุณโรสจูดเนี่ยเขาเป็นร้องเพลงที่เขาร้องอเป็นเพลงค่อนข้างเก่าแล้วเช่น have I told you lately นะ h ฮร์ริสันฟอร์ดเป็นแอคเตอร์ภาพยนตร์ที่แสดงก็คือเช่น Air Force ์นะ,ะัะจอห์นแมคโควิชก็เป็นนักแสดงเนะ,ะ่ยเช่นภาพยนตร์ที่แสดงคือค o น a i r หรืออ r รักเกินะคะแล้วก็คุณสติงเป็นนักร้องเพลงที่ร้องก็คือ every breath you take นะคะคราวนี้ ไฟฟังนักเรียนสามารถฟังแล้วเติมในข้อสอ b บีบอยได้นะคะแต่ว่าคุณครูจะอธิบายให้ว่าแต่ละท่านเนี่ยถ้าเราจะอธิบายลักษณะบุคคลแต่ละท่านเนี่ยเราจะใช้คำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วเมื mm ่อกี้อธิบายได้อย่างไรนะคะอ่าอ่ามิเชลไฟฟ์เฟิร์สนะคะ is in uh, she has got long blonde hair uh, long blonde hair and a square f a c e high cheekbones her eyebrows are thinned and arched and she has got blue eyes her nose is straight and she has got a wide mouth <laughs> he has got short spiky hair he has got a long face bushy eyebrows and brown eyes he has also got a big nose Thin lips and a point chin. the uh, He Harrison Ford. He has got a short, spiky, grey hair. He has got small brown eyes and a cloak nose. He has also got wrinkles. Kun John He has got short brown hair and is going bald. <coughs> Hmm. He has got small brown eyes and he wears glasses. He has also got wrinkles and a mustache and a beard. He has got short brown hair and uh angular face with a wide forehead. He has got small eyes and a point nose. He also has thin lips and a square jaw. ส่วนในข้อสอง b เขาบอกว่าเขาให้อธิบายนะคะเมื่อกี้ครูอ,อธิบายคำศัพท์แล้วก็อธิบายตัวอย่างวิธีการเขียนประโยคให้นักเรียนไปแล้วนะคะแล้วคุณเขาก็ในข้อสอง b เขาใช้นักเรียนฟังฟังในแทร็กที่สิบสองนะคะค,คุณครูจะให้เวลานักเรียนกดฟังแทร็กที่สิบสองนะคะจากนั้นให้นักเรียนเติมะะอาชีพของเขานะคะเข้าไป ว่าเขาเป็นอาชีพอะไรนะคะน,นี่ตัวนี้นะคะที่อาจารย์ที่าบไปเมื่อกี้นี้นะคะเมื่อกี้คุณครูให้นักเรียนฟังคุณครูพูดอย่างเดียวคราวนี้คุณครูก็เปิดมาให้ดูเลยนะคะคุณครูไม่อธิบายอายุเพราะว่าอันนี้มันเป็นภาพเก่าแล้วนะคะบางท่านไม่รู้ยังอยู่ไหมนะคะและอายุเท่าไหร่อายุจริงเราไม่ทราบอ่ะเนาะนะ

and has had huge success with his latest world tour. Sting, or to use his real name, Gordon Sumner, has always loved guitar music, although he was trained as a pianist from a young age. He did not become a professional musician straight away, though. He had jobs as a ditch digger and as an English teacher before he left his hometown of Newcastle and moved to London to pursue his dream. Speaker B. Many of Hollywood's greatest stars seem to have come from poor backgrounds, only to make it big on the silver screen. Harrison Ford's life story is just one of these rags to riches tales. In his early career, Harrison had very little money. And even had to teach himself carpentry in order to find work. These days, however, he is one of Hollywood's biggest names with millions of dollars in the bank and a never ending supply of leading roles. Speaker C. I just love Michelle Pfeiffer. I think she's a fantastic actress and I've seen all her films. In my opinion, she just gets better and better. It must be really hard to become a successful film star. You have to be very ambitious. Michelle Pfeiffer was a checkout clerk in her local supermarket before she went to Hollywood to seek her fortune, so she can't have had much acting experience. Some people are just naturally talented, though, aren't they? Speaker D. There aren't many rock stars who could manage to stay in the charts for four decades, but Rod Stewart is not just any rock star. He began his musical career in the early 60s and has been a member of several different bands, including The Faces and Shotgun Express. Rod says that music is his first love, but football is his second. In fact, he once played as an apprentice professional for Brentford Football Club. Speaker E Who's my favourite actor? Well, I'd have to say John Malkovich. He's been working in the film industry for almost 20 years, and he has still got that special quality that makes a brilliant actor. He can take on any role and really make it work, if you know what I mean. He's had a very interesting life as well. Did you know that he used to work as a forest firefighter in a national park in Canada? It's true. He also had jobs as a dishwasher and bus driver before he became famous. Okay. เป็น speaking นิดนึงนะฮะแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้ speak แต่เราสามารถฝึกจากตรงนี้ได้เพราะว่าเราอาจจะได้ออกไปออกข้อสอบบทสนทนานะคะ,นะคะตัวอย่างเช่นนะะเอกับเบียคุยกันบอก when was Michelle p f e i f f e r born อันนี้เป็นประโยคคำถามว่าคุณมิเชลเขาาเกิดปีอะไรนะคะวิธีตอบค่ะ she was born in 1958นะคะเกิดปี1958 What does she look like เธอมีลักษณะเช่นไร she has got long brown hair and blonde, brown, blue eyes what did she do before she became an actress อาชีพที่เขาทำก่อนจะมาเป็นดารา she was a checkout clerk นี่นะ,ะจริงๆเราจะต้องได้ฝึกตัวนี้นะ,ะหลังจากที่เราตอบอาชีพไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเราฝึกเท่าที่เราฝึกได้นะคะนั่นแะค่ะไปข้อที่3กันเลยโปรเจกต์ตัวนี้เราจะขอข้ามไปก่อน Exercise 3A, page 16. So, what do you think of life in England, Amy? Oh, I don't think it's all that different from life in America, really. Oh? How's that? Well, people tend to do the same things at the same stages in their lives. We have the same milestones, if you know what I mean. Mm, I'm not sure I do. Give me an example. Okay, well, children here in Britain start elementary school at the age of five, don't they? Yes, that's right. Well, it's the same in the US. Oh, I see. But then things are a little different after that, aren't they? Yes, I suppose so. In America, children go to junior high school between the ages of 12 and 14, and you don't have junior high schools here, do you? Not usually, no. Children here go straight from primary or elementary school to secondary school. Yes, but they leave school at the same age as children in the U.S. Really? Yes. In America, you can leave school when you are 16, or you can wait until you graduate at 18. If you leave school at 16, you can get a job right away. But if you leave at 18, you can either get a job or you can go to college. It's the same here, isn't it? Yes, you're right. Uh, so for how long do people go to college in the U.S.? Well, they usually stay in college for four years, which means that they leave when they are 22. But they can also go to junior college, which means that they can leave when they are 20. I see. Uh, so the education systems are similar in both countries. Yes, but it's not only that. People in the US and in Britain tend to leave home, get married, and have children at around the same ages, too. Do they? Yes. People usually leave home at 18 in both countries because that's when they move away to go to college. That makes sense. So, how old are people in the States when they get married then? The average age for men is about 27, but women are usually a little bit younger than that around 25. So that's an average age of about 26. Women tend to have their first child at about 27 on average. Hmm, that's interesting. I think things are pretty similar here. They are. I've studied this a lot, you know. I didn't realize you were so interested in social issues. What other things have you found out? Well, I can tell you that people in America usually buy their first house when they are in their mid 30s, at about 35. Really? I would have thought they'd be in their 20s. No, most people want to wait before buying property these days. So they rent houses or apartments for a few years first. And what about retirement? How old are people when they stop working? Well, you can stop working when you are 55. But most people don't retire until they are 65 or older. You can get Social Security benefits from the age of 62, though. I can't believe you know so much about all this. Well, it's just something I find interesting. I like to find out about how people live around the world and compare life in different countries. And which country would you most like to live in? Oh, I would have to visit them all before I could decide on something like that. ตัวเลขเป็นการฟังข้อมูลจำเพาะนะคะเทคนิคฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรแต่ฟังเฉพาะตัวเลขนะคะเนี่ยปั่นคะแนนได้อย่างไรอีกรอบโอเคเดี๋ยวไปต่อนะคะเนี่เมื่อกี้คุณครูพูดเป็นภาษาพูดไปแล้วตอนนี้เป็นภาษาเขียนนะคะลักษณะอธิบายแล้วษณะก็จะเป็นเช่นนี้เลยนะคะ โอเคสำหรับข้ามนี้เราจะพอไว้แค่นี้ก่อนนะคะให้นักเรียนฝึกนะคะแล้วก็ถามตอบเดี๋ยวคุณครูจะเอาเนื้อหาหน้าที่16เนี่ยไปออกแบบทดสอบแบบฝึกหัดประจำคาบแล้วนักเรียนก็เปิดดูคลิปแป๊บนึงนะ,ะแล้วก็จดเฉลยไว้แล้วก็ไปสอบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ